เอ้ยอยากจะถามครั้งสุดท้าย ก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง เอ้ย บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้นติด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 อย่าฝันจะได้ว่าใจ เอ้ย เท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 จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ติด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 อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอเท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 อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก เทเทเทมันทรมานแทบจะขาดใจ เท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 ตุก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 ตอบฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด วันนี้ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้าย ก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง วันนี้ บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้นดึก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 อย่าฝันจะได้ว่าใจ เอ้ยดึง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  ตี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 ดึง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 